ตอนนี้นะครบตับรถแนนได้ครับใน รถแนนได้ ในเนื้อเรื่องติดตามนะครับ จริงๆตอนนี้สามารถเล่นเนื้อเรื่องหลักกันได้ครับแต่ตอนนี้ต้องเล่นเนื้อเรื่องติดตามต่อได้นะเพราะล่ะ นี่หอนโสนาคนน่ะน่าหาโฮสเทียนะ ครับต่อ ไหนดูซิล่ะจะนั่นได้หรือเปล่า เอาดีๆขอเช็ดดูเสียหน่อยนะครับตอนเนี้ย เดี๋ยวผมลองที่48ตอนได้นะลากคอได้นะ เพราะ52คนตอนนี้ได้ละ ตอนนี้ใช่อันนี้เว้ย จริงๆตอนแรกจะเล่นรถครับแต่ถ้ารถกับรถแนนนั้นใส่ตาได้แค่ตาเดียว ทำให้ฮารันลบแนะนำนั้นต่ำเกินแต่ที่สู้ไหว เราเอาโตเต้นาสู้แทนละตันนะตอนเนี้ย แต่ท่านนันตานเย้ยใส่รถแน่จริงๆฮ่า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  เฮ้ยรถ เธออยู่ไหนตอนแน่เนี่ย
プレイヤーさん。
โฮแลนด์นั่นเธอ นัดลบไปตำนานเซราโวนใช่จะได้ไหนแล้วรถแน่ได้แห่แล้ว
おお。
คนรถแนนไม่สิผมคนน่ะเหนือคนเคยตามเรียกคนรถ ในโลล่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะแน่นะ โอ้พวกเธอถือ
自己紹介が遅れてすみません。私の名前はミコと申します。
คนรถจอทันแรกสลัดดีฉันเธอลิโต้ ส่วนพันท่านเนี่ยเธอโคเล่นสลัดดีนะรัด สวัสดีลิโต้ฉันถือ โลโตนะ ทำไมเธอรู้เรื่องชื่อของฉันได้อะ
こら、バカバカ。
ตอนนี้เดอร์ตาด้าดีย่าเขามีเสียงแล้วดังนั้นในอีเวนต์ใหม่ๆหลังจากนี้ดีย่าต้องจะมีเสียงต่อไปยกเว้นเขา รีรันอีเวนต์เต่าๆอันนั้นต่อตานี่มีเสียงไป เฮ้ยลิโต้เธอนี่จริงๆเลยนะ ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วไม่รู้จักจำซะเลยอ่ะ ไม่น่าแต่ใจนะ
いやー。
อ๋อยไม่นะนั่นเดี๋ยวเคาะล่ะ
そ
ใช่ใช่แล้วตีเนี้ยได้เจอคนหนูรอดด้วย ขอคนบอกฉันเอง เจอเหอะได้แน่แต่เนียนได้เดินนะ
เอ๊ะ เธอเจอเดอะโรสแล้วเหรอ เธอเจอเดอะโรสแล้ว รีบบอกฉันเลยสิ เธอเจอเขาที่ไหนตัน ที่จริงน่ะฉันกำลังตามหาโรสอยู่นะทีเนี้ย ยังอยู่ที่ห้องวิจัยของด็อกเตอร์แท้ๆเลยอ่ะ ไม่รู้ทำไมอ่ะที่ตาเดียวอ่ะ ต้องมาที่ตาแห่งนี้ตบโรสน่ะ สุดท้ายตอนพวกเราเจอทางออก ตบในห้องวิจัยอ่ะ ต้องเดินหลงกับเธอตัวนี้รู้ตัวซะแล้ว
え？
อะไรนะแต่นี้เรื่องใหญ่แล้วต่อให้พวกเราช่วยตามหาคนหนูรอดด้วยนะ
ขอบคุณนะเธอบอกร่างตีนี้ได้เจอเขาเหรอ น่ารู้เอกลักษณ์บนตัวของเขานะ
แย่สิ เราตัวหอได้เนียนๆแต่ตอนเนี้ย เราจะต่อเขายังไงอะ แน่นอนผมสีเหลืองเสื้อสีแดงบนหัว ยันภาพโบสีเขียวเป็นสาวน้อยที่น่ารักมากโหต้อนหน้าตาเนี่ย
大丈夫です。
ต่อหน้าเนี่ยเคยเจอเขาหลายท่านในนั้นหาใช่ไหนโฮเล่น แต่ถ้าตามติดตามตอนเนี่ย นี่น่าใส่ชุดแบบนี้นะตอนเนี่ย
เอ๊ะเธอบอกว่าเคยเจอหลายท่าน
ไม่เนียนใช่แล้วลิเตอร์เอ้ย
いやー。
ไม่ใช่ถือล่าฉันในโคแล้วตันนะใช้ค่อนข้างตีนตอนใช่ลิเตอร์ตีนตอนเดินใจ
はあ。
ลิเตอร์เธอนี่นั่น มันจำแย่แน่ๆเลย
โทษคุณนะ เราจะหาทางนี้ต่อนะ ถ้าพวกเธอได้เจอเขา รถตัวโดดฉันหน่อยนะ
ได้เลยคุณล็อตต่อร้านหน่อยนะ
行きますよ。
ฉันเดินตามครบเจอที่นี่ท่าเทจริงๆเลยนะโฮเล่น ในที่เลยนะเขาคุณหนูรถนั้นหลอนทานตันพวกเรารีบตามหาค้นหาเธอนะที่จะได้ได้แหละแต่ให้เตอเต้ตามหานี่เป็นตามอย่างแน่รถแน่จริงเลย
ああ、だが。
โอ้แต่เราตาเห็นเนี่ยว่าขนาดเนี้ยต้องหาคนน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยแทนนั้นน่ะ เฮ้ยนั่นเธอคนโหนล้อเลยเนี่ยแต่ทำไมใส่โทษแต่แล้วตอนน่ะ
すっごいです。
ไอ้ยาแต่งตัวน่ารักมากเลยน่าเป็นโทษตาต่ายสินะ เอ๊ะ ทำไมเธอรู้จักชื่อของฉันได้ฮะ
いやー。
ตายไม่สินั่นจะฮอล่าตีเนี่ยได้เจอคนร้อนน่ะ เขาคนบอกฉันมา
ผู้เล่น ไม่รู้สึกว่าตัวคำพูดตีเนี่ย ตัวขึ้นมาโตไหน
แต่ทิ้นซ้ำอีกแล้วนะ แดดนี้เหรอที่จริงเนี่ยตั้งแต่หารัดเหนือแต่เนี่ย พวกเราหลงทางกันแล้วนะ แล้วหลังจากหลงทางกัน พอแน่รันหน่อยแต่แดดนี้ไปแล้วฉันน่าอายเหลือเกิน
大丈夫です。
ไม่ถ้าอย่างนั้นนะคนหนูรถตามแต่ตัวแต่เนี้ยน่ารักน่าลอยนะ แน่แน่ขอบคุณนะ ที่จริงเนี่ยฉันได้แอบหัวใจเหมือนกัน
さあ、張り切っていきましょう。
คนหนูรถพวกเรารีบตามหาคนรถนะเธอนะ หรือนำตัวเลยฉันเฮอริโต ใช่นะขอบคุณนะ หนีคนไทยช่วย ฉันจะแสดงใจให้หน้าได้แหละ ตั้งแต่แรก ผมจะใจได้เรื่อยๆนะ ใช่แล้วในตาเห็นเนี่ยนี่ไอให้เต็นถ่ายอีสเตอร์จ้าอะไรอ่ะถ้าเจอตอนตามหาแล้วเตอร์ จะได้ช่วยเจ็บทีให้ฉันได้ไหน หนูที่คนต่อฉันแรกนี่กุญแจที่จับไปสู่รอดเดิมทีเนี้ยเขาตั้งหน้าตั้งตาหาเตือนใจถึงได้หลอนทางแต่รถเนี่ย ฉันรู้ละคนหนูรถแค่แต่คืนถ่ายอีสเตอร์ตามเธอบอกนะก็ขอแล้วใช่ไหมล่ะฉันจัดการให้เอง
そう、プレイヤーさんがやるのです。
โอเล่น เธอคงได้ยินแล้วใช่ไหมโหตอนละนี่คือฮาร์ติของโคเล่นเหนือตันแนนแท้อีกแล้ว เล่นอัตโนมัติก็ติด อันนี้100ติดให้หมดไปเลย ติดไอ้พวกนี้ซะ น่ะดูซิด้านี่ศัตรูแดดไหนอ๋อแดดนี้เหรอ ตอนต้นเล่นแต่ด้าเล่นต้นไม่ได้สักอย่างเลยตอนนี้เพื่อความเนียน ถึงนั้นไม่ใช่อย่างนั้นต้องต่อเป็นลาล่อนั้น รันขึ้นเลนขึ้นเป็นตัวข้างไหนเลนน่ะเขาไม่สุดด้าเต็มไม่ค่อยดูสมูทเอาซะเลย เดี๋ยวคนให้นี่แอบซ่อนไว้ตอนนี้นะ ไม่หนีนะเอาด่านเต่านะให้เราเล่นใหม่นะ แต่นี่ตาตดแต่เล็กน้อยตอนไหน คนเล่นด่านเต่าด่านเต่าดุนๆเลยนี่นานี่ ไต่ข้างบนไม่ได้ เอาละสำหรับโตเต้ล่าสุดเตอร์นั้นนั่นนี่ให้ตาชาโหใส่ นันต้นไตเล่นตู้พิเศษ ที่นันนี่โคตรลิโต้ให้ตาชานั่นแหละ เดี๋ยวผมต้องตาชาใครได้สักคนเลยแม้แต่โรสล้านชุดตันนี่ต้องตาชาไม่ได้เหมือนตัน ทำไมถ้าล้านเหมือนตะลนแล้วจะขึ้นต่อตาไม่ได้ ผมไม่แน่ใจได้ตอนนี้ ผมจะสามารถ ที่จะ ลนแล้วขึ้นมาได้เปล่าไม่ได้แล้ว ไอ้นี่นั้น บ้าเอ้ยนี่นะ โชคดีเราของเรานั้นอยู่ในเจที่พอสู้ได้อยู่ ดังนั้นสบายสบาย เดี๋ยวให้คือโต๊ะของเราอะ แท่ไหนใจตื่นแล้วใจที่แท้ อ๋อ หรือว่าไห่อีเตอร์อันที่สองนั้นอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นั้น แต่ถ้าเจอยังหาไม่ได้ ต่อนอดล่อแล้วกันนะ อันนี้คนเล่นเต็บเนื้อเรื่องอย่างเดียวนั่นแหละ เจอแล้วไห่อีเตอร์อันที่สอง เอาละ โน อันน่าจริงๆ คนนี้ไห่อีเตอร์ซ่อนแถวนี้นะ ผมต้องแน่ใจเหมือนกันแต่ที่ด้านนี้ด้านนี้นั้น ไม่มีซ่อนแถวนี้อย่างแน่นอน แต่โดนปุ่มสต็อปอีกแล้วทำไมเนี่ยเอ้ย ไม่นี่นอกเหวแล้วตอนนี้นะ อย่าตกปุ่มวายตันนะ ปุ่มวายน่าจะเอาออกเลยดิจ้าไม่มีอะไรนอกจากปุ่มสต็อปอย่างเดียวอ่ะ อย่างที่บอกแต่หน้าปุ่มนั้นเลนอัตโนมัติไม่ได้ ผมต้องตาให้เต็มมันดูเนียนที่สุดให้เหนือต้นสลับให้เต็มใจได้อยู่ โอ้โถเอ้ย ต้องเห็นอยู่นะแต่ด้ารู้หลบยังไงเหมือนกันแต่ทางไหนเนี่ย ส่วนเขาใจทางขวานั้น ผมไม่มีสอนทานนะ ดูว่าจัน ตื่นนี้นี่เคยหนีเดี๋ยวเราตื่นตาชา ไม่ใช่นั่นไม่ใช่อ่ะตื่นเดิม เขาแค่ยินนี่เหนือหอนเรา โอ้ยตื่นอันนั้นเราทานได้เรียบร้อยแล้วในหลายความหมายเลยเลิกใช้เลยแล้ว แล้วก็ดาวเตดเลเวลของมันเรียบร้อยแล้วแต่เลเวลหนึ่งไปเลย ทำไมดาวเตดสติลของท่าสู่โจมไม่ได้นะ ถ้านั้นดาวเตดเลเวลได้ต่อดาวเตดสติลได้ ตัวของแต่ดีไม่ใช่น้อยเลย น่าเสียดายที่ตัวเต็มนี้ ไม่ยอมให้ทำแบบนั้นเลยสิ ผมต้องแน่ใจว่าเขาใจท่านบนหรือใจท่านล่างต่อ หรือเขาให้ใจท่านบนต่อ หรือที่เอาหนาบมาด้วยเนี่ย แต่ข้างบนต่อดาวอันนี้หอนรับอยู่ข้างบนต่อได้นั้นล่าแล้วเชียว ทำไมนี่ที่นั่นอยู่ตรงนั้นเล่า โอ้โถ สถานด่านนี้เราตายบ่อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ทางที่เราแนะนำตาของเรานั้นอยู่ศูนย์แต่เขาแนะนำซะอีก แต่ดูหน่อยได้จะเปลี่ยนความจริงนี้ได้ได้เราตายง่ายเหลือเกิน ตอนนั้นตามต่อสู้อยู่แต่ที่ไม่ให้ใจไหนตรงตัดตาต่อสู้ครั้งนี้จะสดหล่น ตาย ในตอนแต่ใจแล้วเราต้องมีการเล่นใหม่แน่ๆไอ้เริ่มต้นใหม่แน่นอน คอยดูไข่อีสเตอร์ทุกทีเลยนะ แล้วเราเตะเพราะว่าเต่าเนี่ย เราจะรู้ได้ต่อเนื่องถึงในดานนะเท่านั้นแหละ แต่ละให้เราต้องตรวจสอบหลังจบเทียด่านนี้แหละ และถึงจะรู้ อย่างน้อยตอนนี้หน้าสีแน่ๆเลย ผมพีนิวอีกแล้วตอนเนี้ยไม่ต้องแตกใจแน่น้อยเลย อะ เพราะว่าสติลนั้นครูดาวตอนไหนนี่รู้ผมติดหมดไม่เห็นนี่นานี่ ใช้งานไม่ได้เลยเว้ย ไข่อีเตอร์อยู่ตอนนี้ทำให้ทิศมากเหลือเกิน ฮาร่าเล่นเหวแล้วในตอนทิศมากแล้วตอนนี้ เตือนซุปเตอร์ ตามแสนที่แทน มีอะไรให้ลงไปอีกหรือเปล่าไม่นะ ตอนที่เราเล่นด่านที่เราต้องมาคอยทำลายไอ้โน่นทำลายไอ้นี่ มันมีทานลัดอีก ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ใจท่านมนนะ ต่อตาตาแต่ซุปเปอร์โตเต้ ซุปเปอร์โตเต้อย่ายอมแพ้นะ ถ้าไหนตายตื่นทำลายล้างสเตอร์ ไฮอีเตอร์นั้นเต็บพบพยานนั้นในด่านนี้ ไม่แน่นอนไม่รู้ ถ้าเราเตะไม่ครบต่อเราตอนนี้คะแนนในการแลกไอเทมน้อยลงแน่นอนเลย ยังไม่สำรวจว่าเราจะการแลกไอเทมแดดไหน อะ จะเทียนด่านได้อย่างนั้นเหรอ ช่างเป็นข่าวร้ายจริงๆเลยเพราะว่า ผมเต็บเนื้อเรื่องในครบน่ะตอนเต็บครบแต่อันถึงสามารถเข้าฉากจบที่แท้จริงได้ แย่หน่อยที่ผมไม่สามารถที่จะเล่นเท่าสู่ฉากจบที่แท้จริงได้ต่อแต่นะ ทำไมตัวเต็มมันใจร้ายขนาดนี้เนี่ย แค่ธาตุได้อย่างเดียวเองน่ะเต็บของที่ครบแล้วเข้าสู่เนื้อเรื่องแท้จริงไม่ได้อะ เลยต้องมาดูคลิป YouTube แดดนี้ไต่อะดูอันหนาดจริงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวต้นนาคอยนะแต่อันติดเล่นไทยอีกยินยันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยนะโถเอ้ยงานเท่าจริงๆเลยครับเนี่ย ถือเล่นตายนานตันเพราะอนาคตเดี๋ยวต้องเล่นเกมแต่ได้ตั้งแต่ด้วยโทรศัพท์อยู่แล้วนี่นานะ เฮ้ยแลด ไหนดูซิอันนี้แต่ไหนเนี่ยโอ้โหอำนาจจริงๆเลยอ่ะเล่นใหม่ต้องไม่ได้ด้วยอ่ะ เล่นไหนคือต้องเตะไอดีอ่ะจนนั้นนี่ผมที่จะรอละ
โอ้ รถ นิโต้โรโต้ทู่เล่น
ดูดิโค่นยาวเลย เดี๋ยวใช้หลบจัดแต่ดีจ้ะ อุ้ยในเห็นเขาทำเลย อันนี้พอละพอละเรารู้ทำแล้วคือทำด้านเนต้าหรือชื่อของล็อตแนนนี่เอง ฉันกำลัง ตามหา นายอยู่เลยนะ แต่ให้ไหนนายฮะล็อต
เฮ้ยเฮ้ยนี่เธอถามว่าฉันไปไหนเหรอ แล้วทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้อะฮะ
โอ้โหนอนไม่เห็นเลยทำนั้นยืดยาวแล้วเติน ในเห็นสิ่งนี้แหละ นั่นต้อนได้ดูเหนือชุดสีแดงทั่วใจนะ รถเธอที่ได้ยังไงอ่ะ อันหนาต้นนาแต่ตอน YouTube คนอื่นอีกโอ้โห
น้องโนละเธออย่างนี้นะ แล้วสีอ่ะ ต้องเหนือแต่สีเสื้อผ้าขนจาราจารเลยนะ
แฮ ไฮนึกถึงจาราจานี่หอยรถนี่
โอ้
ถ้าท่านชื่อดื้อแต่ผู้หญิงเหมือนกันนะเนี่ย
ดูเหนือหน้าลบคุณอ่ะ ต้องเรียนรู้ จิตใจผู้หญิงให้หน้าตาดีนะผู้เล่น
ถามใช่อีกแล้วนะ ดีแย่ พอแล้วนะ คนลอดซันนะอันเนี้ยเธอโตตับโจรอบเด้อพวกคนนะ ตะโดดไปได้เลย อันนี้ต้องคนเสียดายหน่อยนะ ฮะเฮินนะ แหละผู้เล่น ฉันจะได้เลยเฮินเลยนะ ทางหน้าน่ะ นะหาพวกเราในวิจัยของด็อกเตอร์ในห้องแลบนะ
ดีๆต้อนรับพวกคุณเสมอเลยนะ เดี๋ยวต่อนะฉันเคยเห็นผู้เล่น ที่ไหนเราต่อแล้วต่อเนี่ย
เอ๊ะที่ได้เอหน้าแต่นะ ตอนนี้เขาท่านสับสนเลยแหละ แต่สินะ ท่านนิพพานสุดดีนะจะได้ใส่ชุดหน้านะ แดดนี้นะ
น่าเสียดายนะ น่าเสียดายนะชุดแต่งตายเนี่ย คนเอาตับแต่ฮีโร่เห็นนั้นไม่ได้นะ น่าเสียดายจริงๆ
เอออย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวท่านหน้า ได้ในตอนไหนนะโอเคนะรัด
เฮ้ย รถ
เอาละ นั้นต้า พบกันไหนท่านหน้านะเฮ้เล่น เดี๋ยวให้พบกันไหนนะเลิศ ตัดไปแล้วจีนะเนี่ย พวกเขาตัดบ้านไปแล้วใช่แล้วแหละ ฉันให้คาดหวังเลยล่ะ แต่พวกเขาสถานที่แห่งนี้ นั้นซาบซึ้งจริงเลยนะโฮเล่นฉันได้เหนือแต่นะ ฉันสนใจล่ะจะเติร์เลยคนน่ะเขาเติร์ล่าคุณเอสน่ะ ตาต่อตัวที่นี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย เธออย่าพูดอะไรนอกหน้าเลยนะโอนะสิ
ถ้านั้นแต่ทิน นั้นเป็นแค่ ต่อเต็มที่เติร์ตาเทเล่เท่านั้นเองนั่นแหละ ฮะ เอ๊ะ นี่นาอะไรอ่ะ ว้ายอะไรตอนเนี้ย
โอ้ยดิโต้ บ้าจริงเลยอ่ะ ตัวรีแต่ขายพวกนี้ให้เร็วที่สุดแล้วตอนเนี้ย